หม่อมเจ้าจุลเจิม ยอมรับผิดขอโทษ เพียวอัจฉราพร แล้ว จากกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เดินทางมาดูการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบ ไทยเจอกับตุรกีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจากนั้นวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนโพสต์ภาพเพียวอัจฉราพรคงยศนักวอลเลย์ไทยชูสามนิ้ว พร้อมโพสต์ตำหนิลั่นทำทำเพื่อใครเพื่อชาติหรือเพื่อเอาใจใคร หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กจุลเจิมยุคนระบุ ทำเพื่อใครเพื่อชาติหรือเพื่อเอาใจใคร จะรักใครชอบใครก็เป็นสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่ควรเก็บไว้เบื้องหลังก็ได้ ไม่ต้องมาโชว์ในการทำภารกิจให้ประเทศชาติ ผมถือว่าคนพวกนี้มีส่วนสร้างความแตกแยกให้สังคมมากขึ้น ไม่สมควรจะเป็นตัวแทนของชาติไทยอีกต่อไป เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช้แต่กำลังกายแต่ไม่ใช้สติปัญญา หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ขอบคุณคุณวิมลและเจ้าของภาพครับ กระทั่งต่อมามีการงัดข้อมูลโต้กลับว่าภาพดังกล่าวเป็นความเข้าใจผิดและการชูสามนิ้วของเพียวไม่ใช่การแส ดงออกทางการเมืองแต่อย่างใด โดยสรยุทธสุทัศนจินดาได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังได้คุยกับเพียวระบุว่า ได้คุยกับเพียว อัจฉราพรคงยศเจ้าตัวบอกว่าการชูสัญลักษณ์สามนิ้วในภาพดังกล่าว เป็นสัญลักษณ์ที่คุยกันในทีมที่เรียกว่า หน้าสาม หมายถึงการวางตำแหน่งเซตเตอร์ เป็นแผนการเล่นในทีม นอกจากนี้ภาพเพียวชูสามนิ้วที่นำมาโพสต์เป็นภาพการแข่งขันที่บราซิล ไม่ใช่สนามในประเทศไทยวันที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ไปชมการแข่งขันจะเห็นได้จากสีผมของเพียวเอง ซึ่งในภาพอีกภาพเป็นภาพการแข่งขันในประเทศไทยที่สีผมเปลี่ยนไปแล้ว กระทั่งล่าสุดหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ได้ออกมาเคลื่อนไหวลบโพสต์ดังกล่าวออกไปและได้ขอโทษไปยัง เพียวอัจฉราพรแล้วระบุว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองที่มิได้ตรวจสอบภาพให้ถี่ถ้วนต้องขออภัย เพียวอัจฉราพรคงยศด้วยครับ หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน